สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแบบไม่สปอยกับซีรีส์สัญชาติฝรั่งเศสเรื่อง Into the Night จากช่อง Netflix นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะในแบบสไตล์ของผมนะครับกับช่องมาดูหนังกันนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ก่อนที่จะดูนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับซีรีส์ Into the Night นะครับเป็นซีรีส์สัญชาติฝรั่งเศสนะครับที่นำแสดงโดยเมเมต เคอร์ทูรัส พอลีน อีเทน สตีฟานโน คาเซติและหนังเรื่องนี้นะครับสตรีมมิ่งทางช่อง Netflix ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงนะที่เข้าอันดับ top สิบนะครับที่ผมเห็นน่ะขึ้นมาตั้งแต่เป็นอันดับสองนะถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะอยู่อันดับสามแล้วแต่ก็คิดว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากพอสมควรเลยทีเดียวตัวผมเองนะครับก่อนจะดูเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะแค่เห็นตัวอย่างแบบผ่านตามากๆแต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับจนเห็นว่าขึ้นมาถึงอันดับสองนะครับผมเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วทำไมเรตติ้งดีขนาดนี้และพอเข้าไปดูการชื่นชมนะครับตามเพจ Netflix ต่างๆนะทุกคนก็ต่างบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามแล้วก็หยุดดูไม่ได้เลยทีเดียวก็เลยคิดว่าต้อง stream ดูครับและเมื่อ stream ดูจบนะผมก็ดูจบภายในสองวันนะครับดูทีละสามตอนนะครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ยาวมากนะครับกำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะมีความยาวด้วยกันทั้งหมดหก episode นะครับก็คือหกตอนนั่นเองซึ่งก็ถือว่าพอเหมาะพอเจาะนะครับสมน้ำสมเนื้อไม่ยืดเยื้อมากเกินไปมาทีละจุดเลยแล้วกันนะครับด้านแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์บทภาพยนตร์ของเรื่อง Into the Night นะครับหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวความโกลาหลนะครับที่มีกิมมิคของเรื่องเนี่ยคล้ายๆกับซีรีส์เรื่อง The Rain The Mist หนังเรื่อง The Happening หรือว่าหนังเรื่อง The Mist อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะต้องเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ว่ากิมมิคของเรื่องนี้ความแตกต่างออกไปเนี่ยมันก็คือการเดินทางอยู่บนเครื่องบินนะครับเพื่อหนีแสงของดวงอาทิตย์เพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยคือก็ทำให้เราไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็มันมีที่มายังไงกันแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยกิมมิคของซีรีส์เรื่องนี้มันก็เลยอยู่บนเครื่องบินตลอดนะครับแล้วก็ทำเวลาแข่งกับการขึ้นของพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่มาใหม่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะอยู่บนกิมมิคแบบที่เราเคยเห็นจากพล็อตหนังแนวนี้หลายๆเรื่องแบบที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับถึงแม้ว่ากิมมิคมันจะไม่ได้พ้นกับแนวแบบหนีตายเหตุการณ์โกลาหลแล้วก็มีคนมาอยู่หลายๆคนนะครับหลายๆประเภทหลายๆแบบซึ่งพอผมดูแล้วนะครับผมก็คิดไปถึงหนังเรื่องแบบเอ่ออะไรนะเรื่อง Lost หรือว่าเรื่อง Prison Break หรือว่าหนังเรื่องเคว้งอะไรอย่างเงี้ยคือจะประมาณนี้นะครับซึ่งในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีคนหลายแบบหลายประเภทนะครับซึ่งในหนังเนี่ยทั้งหก อี พี เนี่ยเขาก็ใส่ ที่มาของหนังต่างๆที่มาของตัวละครแต่ละตัวแต่ละประเภทถึงเหตุผลอุปนิสัยต่างๆซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้ผมก็เคยเห็นมาจากหนังซีรีส์หลายๆเรื่องนะครับก็เลยพอจะจับทางได้ว่าในตัวเหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ละเหตุการณ์มันก็จะมีกิมมิคที่จะไปกระทบกระทั่งความรู้สึกและก็เหตุการณ์ของคนที่แตกต่างกันหลายๆคนบนเครื่องบินเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราถูกใส่มาด้วยเหตุการณ์ที่มึนตึงแล้วก็ลุ้นระทึกมากพอสมควรซึ่งผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามีหลายซีนหลายแบบเนี่ยที่เดาได้แล้วก็รู้สึกว่าถูกยัดเยียดในความกดดันต่างๆเข้ามาในหนังนะคือมันจะไม่ได้เนียนเหมือนกับเราสมัยดูเรื่อง Lost ที่ติดเกาะกันแบบนั้นหรือว่าไม่ได้เนียนขนาด Prison Break ที่แหกคุกอะฮะแต่พอเรื่องหลังๆทำมาค่อนข้างมาทางแนวเนี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าเราจะเดาทางได้แล้วมันก็จะเป็นมุก dialogue แบบซ้ำๆนะครับถึงแม้ว่าจะมาด้วยเรื่องใหม่ๆที่ทำให้เราต้องคิดตามในเรื่องของแบบเฮ้ยเหตุการณ์ที่มันต้องหนีแสงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย มันมีที่มายังไงคือยังไม่ได้บอกแล้วก็เหตุการณ์ว่ามันจะต้องหนีไปเมื่อไหร่มันก็ยังไม่ได้บอกนะครับซึ่งผมก็บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปคาดหวังว่าโอ้โหมันจะแบบใหม่สดแล้วก็ลุ้นระทึกตลอดเวลาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องผิดหวังนะส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วผมรู้สึกว่า ผมดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็ อี พี ห้า อี พี หก เลยก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องไปดู อี พี สาม อี พี สี่ ก็ได้นี่คือความรู้สึกของผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันมันมันไม่ต้องมีก็ได้นะมันยังดูเบาไปแล้วมันก็ไม่เคลียร์ในหลายๆจุดซึ่งก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อซีซั่นสองก็ได้นะครับเพราะอาจจะเก็บหลายๆเรื่องเอาไว้แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมดู อี พี หนึ่ง สอง แล้วก็ห้า หกเลยผมน่าจะพอดีนะเต็มอิ่มนะครับเอาเป็นว่าบทภาพยนตร์ของซีรีส์เรื่องนี้นะผมให้อยู่ที่มีมาตรฐานนะครับไม่ได้ดีและไม่ได้แย่ด้านที่สองครับด้านของดารานักแสดงผมมองว่าเรื่องของดารานักแสดงเนี่ยทำออกมาได้ดีทุกคนนะมีมาตรฐานหมดเลยหนังเรื่องนี้เนี่ยเขามีกิมมิคของคนแต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนาแต่ละระบบการปกครองแบบอิตาลีเยอรมันอเมริกันหรือว่ามุสลิมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่บนเครื่องบินลำนี้ลำเดียวกันความคิดอุปนิสัยของคนแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปนะฮะเออตรงเนี้ยผมมองว่ามันก็เป็นกิมมิคนึงที่เหมือนเป็นการเหน็บแนมเสียดสีสังคมอะไรเข้ามาภายในเครื่องบินลำนี้กับสถานการณ์ที่กดดันซึ่งตัวละครทุกตัวทำออกมาได้ดีนะฮะตัวละครแต่ละประเภทเนี่ยมีทั้งคนที่เป็น character เหมือนมาเฟียคนที่เป็น character เหมือนคนที่คอยเจ้ากี้เจ้าการคนอื่นจับผิดคนอื่นตัวละครของทหารนาโต้เหมือนจะเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวของคนที่เหมือนจะเป็นนางเอกก็ไม่เชิงนะฮะแต่ละคนเนี่ยอุปนิสัยต่างกันซึ่งถ่ายทอดการแสดงออกมาได้ดีฮะผมเชื่อเชื่อแล้วก็อินกับตัวละครแล้วก็เหตุการณ์หลายๆอย่างในเครื่องบินลำนี้นะก็ให้แบบดีมีมาตรฐานครับในด้านต่อไปนะก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงนะครับ ด้านนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย location ต่างๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันน้อยมากเหตุการณ์ต่างๆมันอยู่บนเครื่องบินลำเดียวนะอาจจะมีการ flashback ของตัวละครบ้างแต่ก็ไม่ได้ใช้ location แบบสิ้นเปลืองหรือว่าอลังการงานสร้างเลยมันมีครับฉากที่แบบอลังการและต้องใช้ ซี จี เยอะๆแต่เขาใช้ได้คุ้มค่าเขาใช้ได้แบบ พอดีอ่ะเต็มอิ่มไม่ล้นไม่เยอะแล้วก็ไม่แห้งเหี่ยวจนเกินไปและ location ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันในเครื่องบินนะฮะโอ้โหผมถือว่าเป็นซีรีส์ที่ฉลาดทำมากเลยนะอาจจะไม่ต้องใช้งบอลังการงานสร้างจนบานปลายแต่ว่าทำห่อออกมาในพื้นที่ acre location ให้คนดูรู้สึกว่ามันพอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับลุ้นบ้างไม่ลุ้นบ้างอยู่ใน location ที่ดีผมคิดว่าทีมงานทำออกมาได้ในสเกลแบบนี้กำลังดีนะครับกำลังดีถือว่าโอเคเลยคือเรื่องของฉากต่างๆเนี่ยภาพก็มีมาตรฐานนะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเด่นหรือว่าอลังการจนเกินไปแต่ละฉากที่โผล่มาที่เป็นฉากใหญ่ๆนะครับเช่นมันจะมีซีนหนึ่งที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะลงแล้วก็ต้องเอนตัวนะครับเพื่อดูข้างล่างปรากฏว่าเห็นทั้งเมืองทั้งสนามบินเนี่ยไฟไหม้ประชาชนโกลาหลมากเนี่ยพอมันมีซีนแบบนี้เข้ามาในหนังทีนึงเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห มันช่วยทำให้ไอสิ่งที่เราอยู่ในที่แคบถูกจำกัดบริเวณบนเครื่องบินเนี่ยมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยเอออะไรอย่างเงี้ยเขาทำออกมาได้ลงตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์นะครับแล้วก็เสียงนั้นทีเดียวเลยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากนะดีมากคือทำทำให้บรรยากาศของหนังเนี่ยชวนลุ้นชวนระทึกชวนกดดันไปในซีนต่างๆแต่ละ episode ได้อย่างดีครับฉะนั้นนะครับภาพรวมของหนังเรื่องนี้นะซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Into the Night ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป หกเต็มสิบครับฟังไม่ผิดครับ Into the Night นะครับผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไปหกเต็มสิบ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมดูแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหต้องติดตามทุก อี พี อะไรขนาดนั้นคืออย่างยกตัวอย่างนะช่วงนี้เนี่ยซีรีส์เกาหลีมาแรงจริง อีแทวอนก็ได้อะอีแทวอนเนี่ยหรือว่า Kingdom อ่ะซีรีส์อ่ะสองเรื่องนี้ผมยกตัวอย่างเลยว่าผมละสายตาจากทุกซีนทุกการเคลื่อนไหวของตัวละครไม่ได้เลยจริงๆแต่ว่าไอซีรีส์เรื่องนี้ Into the Night เนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันมีหลายช่วงหลายตอนที่เหมือนรู้สึกว่ามันมีไม่มีก็ได้แล้วก็หลายๆซีนที่รู้สึกว่าถูกยัดเยียดหรือว่าหลายๆซีนที่เหมือนกับว่า ทำขึ้นมาเพื่อให้มันยืดเวลาของซีรีส์ใน episode นั้นๆไปคือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าผมดูหนึ่ง สองแล้วตัดไปห้า หกเลยก็ได้จะลงตัวแล้วก็อิ่มเอมกว่านี้ก็รู้สึกจริงๆนะคือในหลายๆอย่างมันจะมีอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลเข้ามานะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักของเนื้อเรื่องเหตุการณ์มันเบาจนเกินไปแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดของเอ่อซีรีส์เรื่องนี้นะก็คือตอนที่หนึ่งเลยแล้วก็ตอนที่หกเออจริงๆมาตัดหนึ่งแล้วก็หกจบเลยก็ได้นะสองชั่วโมงกลายเป็นหนังไปเลยก็ได้คือ อี พี ที่หกเนี่ยโอ้โหลุ้นมากครับลุ้นแล้วก็ การกระทำของตัวละครแต่ละตัวมันรู้สึกว่าโอ้โหกดดันตัวเราได้มากพอสมควรและพอช่วงท้ายเรื่องเนี่ยมันเปิดไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องถูกผูกไว้กับซีรีส์เรื่องนี้ต่อในซีซั่นสองได้อย่างแบบแน่นอนอ่ะคือยังไงผมก็ต้องดูนะครับอ่ะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างเหตุผลเนี่ยมันจะถูกให้เรารู้สึกว่าถูกยัดเยียดแล้วก็เบาไปแล้วก็แบบอีหยังวะกับหลายๆเหตุการณ์ของตัวละครที่เออมันไม่ต้องมีก็ได้อะแต่ว่ามันก็มีในนี้ก็เอาเป็นว่าเขาก็คงอยากจะทำให้มันอยู่ในช่วงเวลาหก อี พี อะฮะตามมาตรฐานของซีรีส์ Netflix ซึ่งก็ แล้วแต่คนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเบาไปสำหรับผมสำหรับผมเนี่ยหนึ่ง สอง ห้า หกเลยก็ได้แต่สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ดูและอาจจะชื่นชอบแล้วก็กดดันลุ้นระทึกในแบบของเพื่อนๆก็ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่านี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วกันหลายๆอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ผมไม่ซื้อนะแล้วก็หลายๆอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ผมก็ชอบมากๆเช่นกันแล้วก็กิมมิคหนีพระอาทิตย์เนี่ยแล้วก็อยู่บนเครื่องบิน ผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะลงรันเวย์แต่ละประเทศเนี่ยโอ้โหมันก็ทำให้เราลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะต้องไปเจออะไรกันบ้างแล้วก็ อี พี หกเนี่ยผมชื่นชมเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะสุดท้ายเนี่ยถ้าถามผมว่าเฮ้ยผมชอบ อี พี ไหนมากสุดของซีรีส์เรื่องนี้นะผมบอกเลยนะครับว่า อี พี หนึ่งกับ อี พี หกฮะที่ผมชอบจริงๆรู้สึกว่าเอออยู่ติดกับจอกับเรื่องราวกับทุกการกระทำทุกซีนของตัวละครได้เนี่ยคือ อี พี หนึ่งกับหกจริงๆฮะส่วน อี พี อื่นเนี่ยก็ตั้งใจดูนะแต่ผมรู้สึกว่า แม่มันมันมีอะไรที่มันมันแบบมันไม่ทัชกับความรู้สึกกับ emotion ของผมหลายๆซีนเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าให้คะแนนที่หกเต็มสิบนะครับและนี่ก็คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะใครดูแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยอย่าเอาคำพูดผมไปตัดสินนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะดีหรือไม่ดียังไงนี่ก็เป็นทัศนคติส่วนตัวแล้วกันนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เพื่อนๆคนไหนดูแล้วให้คะแนนเท่าไหร่ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้ท้ายคลิปนะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Youpik นะครับ Youpik เนี่ยคือแอปพลิเคชันที่ทำให้คนที่ใช้เนี่ยช็อปแชร์หรือว่า dropship ขายของเนี่ยได้เงินหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อของก็ได้ cashback เงินคืนกลับมาหรือว่า จะชวนเพื่อนให้เพื่อนมาใช้แอปพลิเคชันนี้ก็ได้เงินค่าคอมมิชชั่นเมื่อเพื่อนของเราที่ใส่รหัสคำเชิญของเราซื้อหรือว่าขายอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าชิ้นนั้นๆจากเพื่อนของเราหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีมากๆของ Lazada แล้วก็ Alibaba นะแล้วก็จะเป็นแอปที่เป็นโมเดลการช้อปปิ้งออนไลน์ที่จะติดตลาดแล้วก็ mass ผมคิดว่าภายในไม่เกินสามปีนี้ทุกคนจะต้องหันมาใช้แอปนี้กันหมดครับก็แนะนำนะใครที่อยากจะใช้อยากลองใช้หรืออยากจะลองทำนะครับโหลดได้เลยที่ Google Play และ App Store นะแล้วก็ใส่รหัส หนึ่ง สี่สี่แปดสี่ นะครับ สงสัยอะไรไลน์ทักมาหาผมได้ ผมใส่ contact ไลน์ไว้ข้างล่างแล้ว ก็พร้อมที่จะแนะนำคนที่เป็น Youpiker ทุกคนนะ หรือว่าใช้แอป Youpik ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ดาวน์โหลดที่ Google Play และ App Store แล้วใส่รหัสคำเชิญ หนึ่งสี่สี่แปดสี่ ครับ สุดท้ายขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้ ก็ฝากติดตามด้วยละกัน เดี๋ยวผมจะเริ่มอัปเดตคลิปที่ผมได้ทำหลายๆคลิปลงในช่องนี้เพิ่มเติมฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอให้มีความสุขกับการดูหนังครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ